สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง NETDEE Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะรวบรวมซิมเทพโปรซิมเทพนั่นเองนะครับในปลายปลายปีนี้นะครับ ประมาณเดือนตุลานี้นะครับว่าโปรณปัจจุบันของซิมเทพนี้นะครับมีโปรไหนบ้างที่น่าสนใจและก็ราคาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ บางคนบอกว่าซิมเทพราคาแพงมากหรือถูกนะครับอันนี้ยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมอัปเดตให้คลิปนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จนะครับ อยากสั่งซิมเทพนะครับ ผมก็ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดมาให้นะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ร้านที่เชื่อถือได้นะครับ ผมจะปักหมุดใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับพูดถึง dtac True และก็เครือข่ายนะครับซิมเทพทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่เครือข่าย dtac นะครับเดี๋ยวขึ้นตรงหน้าจอรายละเอียดต่างๆนี้นะครับ เริ่มต้นที่ dtac นะครับเป็นซิม Turbo เอ็กซ์ ร้อยนะครับ ตัวนี้จะได้เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ็ม บี พี เอส นะครับ ตัวนี้จะจำกัด Data อยู่ที่ หกสิบ กิกต่อเดือน มีโทรฟรีทุกเครือข่าย dtac ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ โทรนอกเครือข่ายเดือนละ หกสิบ นาทีนะครับ ราคาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย โอ้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก บาทครับ เฉลี่ยต่อเดือนตัวนี้นะครับ ตกที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นซิม Infinity เอ็กซ์ ร้อยนะครับ ก็จะได้เน็ตความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส หนึ่งร้อย กิกต่อเดือนนะครับ ตัวนี้โทร True dtac นะครับ ครั้งละ สิบห้า นาที นอกเครือข่ายนะครับ หกสิบ นาทีต่อเดือน ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ตัวนี้นะครับก็จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก บาท ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้จะตกเดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ตัวที่สามของ dtac นะครับ ก็จะเป็น dtac เอ็กซ์ ร้อยนะครับผมก็จะได้เน็ตความเร็ว สิบห้า เมก เดือนละ หนึ่งร้อย กิกนะครับ ตัวนี้โทร True dtac ครั้งละ สิบห้า นาที นอกเครือข่ายนะครับ เขาจะให้มา หกสิบ นาทีต่อเดือนนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาท ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ากดลิงก์นี้นะครับผม ก็เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ตัวนี้ ตัวที่สี่นะครับ ซิมเทพ dtac ยี่สิบ คูณสองร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ dtac ยี่สิบ คูณสองร้อย ก็แปลว่า ยี่สิบ เมกนะครับ จะได้เน็ตมา หนึ่งร้อย กิกต่อเดือนนะครับ โทร True dtac นะครับ นอกเครือข่ายเขาจะให้มา หกสิบ นาทีต่อเดือนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โค้ดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ถ้าเราเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ ตกที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองห้า บาทนะครับ ตัวนี้ ของ dtac มี สี่ ตัวนี้นะครับ ก็เฉลี่ยต่อเดือนแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง ถือว่ายังคุ้มอยู่ ยังน่าใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ลองดูนะว่าตัวเองชอบตัวไหนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันก็จะอาจเป็นข้อข้อดีหรือข้อเสียไม่แน่ใจนะแต่เราต้องจ่ายเงินไปก่อนนะครับก้อนหนึ่งเพื่อจะได้ซิมเทพมาแต่ถ้าเราเป็นรายเดือนเราอาจจะจ่ายถูกหน่อยนะครับเดือนละสามร้อย สี่ร้อย นะครับลองพิจารณาดูนะว่าเราจะใช้ซิมเทพดีไหมนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเครือข่าย TrueMove กันบ้างนะครับ TrueMove ตัวแรกนะครับผมจะพูดถึง Fast หกสิบนะครับตัวนี้ก็จะได้หนึ่ง ความเร็วมากตัวนี้ดีมากๆนะครับหนึ่ง ตัวนี้นะครับเรียกอะไรนะ หนึ่งกิกะบิตนะครับตัวแรงมากๆนะครับหนึ่งกิกะบิตเลยตัวนี้นะครับก็จะได้มาหกสิบกิกต่อเดือนโทร True dtac นะครับนอกเครือข่ายก็หกสิบนาทีราคาอยู่ที่ สองพันสี่สิบเก้า บาทตัวนี้นะครับก็จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาทเฉลี่ยต่อเดือนตัวนี้นะครับผมตกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหกหก บาทเท่านั้นนะครับ ตัวที่สองของซิมเทพ True นะครับก็จะเป็นหก เอ็ม บี พี เอส หนึ่งร้อยกิกตัวนี้นะครับผมโทร True dtac ครั้งละสิบห้านาทีนะครับนอกเครือข่ายเขาก็จะให้คล้ายๆกันเลยนะครับหกสิบนาทีต่อเดือนราคาที่ สองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ไม่ใช่ครับ สองพันสี่สิบเก้า บาทขออภัยนะครับผมตัวนี้นะครับรายละเอียดขึ้นหน้าจอให้ตัวนี้นะครับจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราคลิกซื้อใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเฉลี่ยต่อเดือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสาม ไม่ใช่ หนึ่งพันหก ขออภัยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหกหก บาทนะครับขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับรายละเอียดผมขึ้นตรงหน้าจอให้นะครับถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยแต่ถ้าหน้าจอนี้นะครับถูกต้องนะครับผม ต่อมานะครับเป็นซิม Fast เจ็ดสิบตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับซิม Fast เจ็ดสิบตัวนี้นะครับก็จะได้ความเร็วที่หนึ่งกิกะบิตนะครับตัวนี้จะแรงมากๆก็จะได้เน็ตใช้เดือนละเจ็ดสิบกิกนะครับโทร True dtac นะครับครั้งละสิบห้านาทีโทรนอกเครือข่ายนะครับก็จะให้หกสิบนาทีต่อเดือนเหมือนเดิมเลยนะครับผมราคาที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท เฉลี่ยต่อเดือนตัวนี้นะครับตกที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก บาทเท่านั้นนะครับผม มาดูต่อมานะครับเป็นซิมเทพทอนะครับสิบห้าเมกตัวนี้นะครับก็จะได้เน็ตมาเดือนละหนึ่งร้อยกิกโทร True dtac เหมือนกันนะครับครั้งละสิบห้านาทีโทรนอกเครือข่ายนะครับเขาก็จะให้หกสิบนาทีนะครับผมตัวนี้เดือนละหกสิบนาที ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เฉลี่ยต่อเดือนนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง บาทนะครับอันนี้ของเครือข่าย TrueMove นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นซิม ซิมเทพเหมือนกันนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับซิมเทพ จะได้เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส นะครับหนึ่งร้อยกิกโทร True dtac เหมือนกันนะครับครั้งละสิบห้านาทีโทรนอกเครือข่ายนะครับก็ได้หกสิบนาทีต่อเดือนราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะได้ส่วนลดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ สองพันหกสิบเก้า บาทเฉลี่ยต่อเดือนนะครับตกแค่เดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทจุดสี่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับผมซิมเทพแม็กนะครับตัวนี้ก็เลือกก็หนึ่งกิกะบิตนะฮะจะได้มาหนึ่งกิกะบิตหนึ่งร้อยกิกนะครับโทร True dtac ครั้งละสิบห้านาทีนอกเครือข่ายนะครับก็จะให้หกสิบนาทีเหมือนกันเลยนะครับราคาที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเฉลี่ยต่อเดือนตัวนี้ สองร้อยหก บาทนะครับผมรายละเอียดขึ้นหน้าจอนี้ให้นะครับผมราคาก็สูงเอาเรื่องนะครับตอนนี้ ต่อมาครับก็จะเป็นซิมเทพตัวเก่าเลยครับแบบไม่จำกัดปริมาณนะครับตัวนี้มีสองตัวนะครับพี่เพื่อนซิมเทพตัวตัวนี้นะครับเป็นซิมซิมเทพตัวเก่าไม่จำกัดปริมาณนะครับความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส ไม่จำกัดโทร True dtac ครั้งละสิบห้านาทีนอกเครือข่ายหกสิบนาทีต่อเดือนนะครับ ราคาเนี่ยโหแบบ สูงเอาเรื่องเลยนะครับราคาที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามพันห้าสิบเก้า บาทนะครับผมเฉลี่ยต่อเดือน สองร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง บาทนะครับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัวเก่านะครับแบบไม่อั้นไม่ลด speed ความเร็วสิบห้าเมก ไม่จำกัดกิกเลยนะครับโทรฟรี True dtac ครั้งละสิบห้านาทีนอกเครือข่ายนะครับให้หกสิบนาทีต่อเดือนราคาตัวนี้โอ้โหสูงลิบลิ่วเลยนะครับผม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง บาทโอ้โห ปกตินะครับผมเคยทำคลิปหกเมกกับสิบห้าเมกเอาไว้แล้วนะครับเมื่อก่อนนะ ตัวนี้ราคาพันนิดๆเองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหกเมกนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท ถ้าตัวสิบห้าเมกนี้นะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเคยทำคลิปนี้เอาไว้นะครับผมโอ้ราคานี้ใช้ได้เลยนะครับซิมเทพตัวเก่านะครับ ราคานี้ก็ค่อนข้างจะแบบ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่เพราะมันแพงนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นของเครือข่าย เอส บ้างนะครับของของเครือข่าย เอส นี้นะครับก็จะมี สามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนนะครับผมก็จะเป็น เอ เอส Marathon Max สามเดือนตัวนี้นะครับก็จะได้เน็ตความเร็วสิบห้าเมก ตัวนี้นะครับจะได้เน็ตมาห้าสิบกิกนะครับโทรฟรี เขาไม่เขาไม่เรียกโทรฟรีนะครับนาทีแรกคิดตังค์นะครับทุกสามสิบวินาทีคิดห้าสิบสตางค์โอ้โหราคาการโทรนี้แบบ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับราคาที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเฉลี่ยต่อเดือนนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกหกบาทนะครับ ต่อมาตัวที่สองนะครับก็จะเป็นความเร็วสิบห้าเมก ได้เน็ตมาห้าสิบกิกนะครับตัวนี้ก็ได้หกเดือนราคาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้นะครับหารเฉลี่ยต่อเดือนแล้วนะครับตก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกหก บาท ใช้ได้หกเดือน ตัวสิบสองเดือนนะครับก็จะเป็นความเร็วสิบห้าเมกห้าสิบกิกราคาที่ สองพันสองร้อย บาทเฉลี่ยต่อเดือนนะครับตกที่ หนึ่งแปดสามจุดสามสาม บาท ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเยอะมาหน่อยนะครับเพิ่ม Data นะครับเป็นหนึ่งร้อยกิกนะครับใช้งานได้สิบสองเดือนราคาที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเฉลี่ยต่อเดือนแล้วนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าจุดหนึ่งหก บาทโอ้โห ซิมเทพแต่ละซิมเทพตัวนี้โอ้โหแพงเอาเรื่องเลยนะครับผมก็อัปเดตให้ราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่ใครแบบ โอ้ไปเครือข่ายไหนก็เลือกเอาตัดสินใจเองแล้วกันนะครับเพราะว่าซิมเทพในปัจจุบันนี้นะครับราคามันก็ประมาณนี้แหละ แต่บางตัวอาจจะคุ้มบางตัวอาจจะไม่คุ้มก็เลือกสมัครเอาที่ตัวเองไหวเอาที่ตัวเองคุ้มนะครับผมก็อัปเดตให้ประมาณนี้นะครับปลายปลายปีนี้นะครับผมถ้าถูกใจหรืออยากสั่งก็เหมือนเดิมครับใต้คลิปนี้นะครับผมจะปักหมุดเอาไว้นะครับผมถ้าถูกใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ